ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ PVP 7บาปอีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยก็จะมี PVP โหมดใหม่ ขอพูดให้จบก่อน โดยก็จะมี PVP โหมดใหม่นะครับเป็นโหมด Chaos นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาเราไปดูหน้าตาของโหมดนี้กันเลยดีกว่าครับ นี่เลย PVP Chaos นะฮะ หรือศึก Chaos นะฮะ โดยกติกาของPVP อันนี้เนี่ยก็คือเราจะจัดทีมเนี่ยตัวละครได้เนี่ยไม่เกิน 5,000 นะฮะ โดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีแต้มที่ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับผม โดยคอร์สของแต้มเนี่ยทั้งทีมเนี่ยจะต้องไม่เกิน 5,000 นะฮะตามนี้ โดยของรางวัลเนี่ยก็จะ ให้เป็น อันดับนะฮะ โดยสูงสุดอยู่ที่ 1% เนี่ยก็จะได้100เพชร อันนี้ก็ถือว่าเยอะ เยอะเยอะมากๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการจัดทีมกันดีกว่าครับในส่วนของทีมเนี่ยหลังจากศึก Chaos ศึก Chaos เข้าเนี่ยก็คือเข้ามาตั้งแต่วันจันทร์แล้วล่ะ หลายๆคนก็คงจะไปดู ช่องอื่นๆจัดธงจัดทีมมาแล้วบ้างนะฮะ แต่ว่า คือที่ผมลงช้าเนี่ยคือหาทีมอยู่ นะฮะ เนื่องจากว่าผมมีแค่ไม่กี่ทีมที่ให้ใช้นะฮะ ช่วงแรกๆนี่ก็ไปลองทีมปีศาจอยู่นะฮะ แล้วมันไม่ work ก็เลย หาไปเรื่อยๆจนโอเคเนี่ยได้ทีมที่ work ที่สุดแล้วนะก็เป็นทีมเทีย นะครับ ทีมนี้เนี่ย work สุดแล้วสำหรับผมตอนนี้นะฮะ ตัวละครเนี่ยก็จะตามนี้เลยครับ ประกอบไปด้วยเทียเดียเน่แล็กนาล็อกนะฮะ แล้วก็บุนฮิลแดง แล้วก็ นี่เลยเมลิโอดัสแชมเปี้ยน อันนี้เอามาเป็นตัว sup อย่างเดียวนะฮะ คือออกมานี่คือไม่สามารถตีใครเข้านะฮะ คือตัว sup ตัว sup ตัวอื่นๆเนี่ยคือยังมี damage นะฮะ แต่ว่าดัตแชมเปี้ยนนี่คือไม่มี นะฮะ คือ sup ได้อย่างเดียว นะ เอามาตีนี่คือ damage แทบจะไม่เข้าใครเขาเลยนะฮะ หลังจากที่ใช้มา โดย passive ของตัว ดัตแชมเปี้ยนเนี่ยก็คือจะบวก stat พวกพ้องเนี่ย 20% ให้กับพวกพ้องที่มีการ์ดบนมือเนี่ย2ใบ ก็เหมือนนานาชิเลยครับ แต่ว่าไม่ได้บวกพลังป้องกันนะฮะ เป็น stat พื้นฐานแทน แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีบุญฮิลแดงเนี่ยสามารถใส่เป็นตัวอะไรแทนก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้คือเอามายืนให้ทีมมันครบ ให้เทียได้ buff เฉยๆนะครับ ในส่วนของอาหารเนี่ยผมก็จะกินเป็นพลังต่อสู้ หรือใครจะกินเป็นหลบหลีกก็ได้ครับ ได้เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับว่าอยากจะเปิดก่อนหรือเปิดหลังนะครับ ว่าแล้วเราไปเริ่มตาแรกกันเลยดีกว่าครับเราก็มาในส่วนของตาแรก แล้ว โอ้โห ทีมเดียวกันอีก 2 3ปกติเนี่ยก็เจอทีมนี้บ่อยนะฮะแล้วก็ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ไปแพ้เข้ามาเหมือนกันนะ เออ เอาไงดีเรา เมื่อกี้คือ200,000ใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่า ยังไงอะถ้าเกิด เรารวมการ์ดมาแล้วแล้วเราตีเขาไม่ตายเราก็ตายเองแค่นั้นนะฮะไม่มีอะไรมากโอเคไปเลย โอเคไปโอเค ไม่มีหลบหลีก ไปเลยอิโคโซ เออไม่เข้า โอเคเตรียมตัวตายได้เลยมาว่าไงฝั่งโน้นนี่กลัวหลบหลีกเหมือนกันสินะพ่อหนุ่ม เร็วลี มาละมาละ ขี่ตีโม คิดว่าผมไม่น่ารอดนะดูจากทรงแล้ว เออ สองครั้งเลยเหรอเกินไป แล้วบุญฮิวรอดมาได้ยังไงเนี่ยผมงง รอดมาอยู่ตัวเดียว โอเค ก็ไม่แย่นะฮะการ์ดก็ดีอยู่นะฮะแต่ว่า ไม่น่ารอดนะดูจากทรงแล้ว
下がっていてください。
โอเค อ่ะเราก็มาเริ่มกับตาใหม่กันเลยแล้วกันโอ้ทีมเดิมโอ้จบแล้วพ่อหนุ่ม ส่งใครมาเจอเราเนี่ยโอ้โห เรื่องจริงๆเราฆ่าตัวอื่นกันไปก่อนเลยก็ได้ ได้ไหม ได้แหละ ปาดไปแชมเปญ2ทีแล้วก็ นี่เลย เออ เรารู้แล้วว่านายเนี่ยไม่ใส่หลบหลีกเพื่อน ส่วนเขาก็รู้เหมือนกันว่าเราไม่ใส่หลบหลีก โอเค เนื้อ ปาดไปโอ้โหเลือดดำ ทำไมเพื่อนโอ้จบแล้วมิตรภาพ ถ้าเกิดเทียร์เรารอดเนี่ยเราก็มีโอกาสนะคิดว่าน่าจะมีโอกาสชนะอยู่โอ้ยใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม เอางั้นเลยขั้น3เลยโอ้โหเก่งเกิน เออ เออยืนไว้เทียร์เพื่อนยืนไว้ ยืนไว้เพื่อน เออดีมาก ทีนี้เราก็ จิ้ม จิ้มแล้วก็นี่เลย ตีเดี่ยวไปเลย2ทีนะครับ
これは私が決めたことです。
มันต้องตายแหละจังหวะนี้ <laughs> ไปเลย after burner เออ โอเครอบหน้าถ้าเราเจอเขาอีกเราก็เล่นเหมือนเดิมเลย <laughs> นะ โอเคเราก็มาเริ่มกับตาที่3นะเอ้ย ในที่สุดเราก็เจอทีมอื่นที่ไม่ใช่ทีมเทียร์สักทีนะแต่ดูทรงแล้วน่าจะ อันนี้แน่เลยเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ เราเอาราชาปีศาจเขาออกไปก่อนแล้วกันนะเรา นี่เลยตีรถไปก่อน ไม่ดีกว่าเราเอากาลานออกก่อนแล้วกันเราตีนี่ไปแล้วก็ นี่ แล้วก็นี่เลยนะครับ นานๆจะเจอทีมที่ไม่ใช่ทีมเทียนะวันนี้คือผมลงมาเนี่ยเจอเทียนะฮะ ตอนนี้เทียน่าจะเป็น meta อยู่ ดูจากทีมแล้วนะ โอเค คิดว่าตาหน้าเราน่าจะเก็บ ราชาปีศาจได้นะ ดูจากการ์ดบนมือ หรือเปล่า มา แต่ก็นั่นแหละฮะใครที่จะเล่นทีมของราชาปีศาจเนี่ยก็ น่าละ ผมก็ลองมาแล้วนะส่วนใหญ่มันสู้ทีมเทียไม่ได้ผมก็เลย <laughs> ต้องไปเล่นทีมเทียเขาบ้างนะเรียกว่าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลย นะครับ ไม่เข้าหรอกไอ้หนู มาเลยดับศูนย์ Destruction Ball <laughs> แรงอ่ะตีแรงเกินไปเปล่า ทีนี้เราก็จะ นี่เลย ตีลบบัฟแล้วก็ตีไม่สนป้องกันด้วยแล้วก็ตีเดี่ยวไปอีกเรียกว่าซ้ำกันให้ตายกันไปข้างโอ้โห ราชาเทพอสูรจะตายแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ชนะได้นะแบบสะโอ้ ตาที่4นะฮะเราก็บุญฮิวแดงหรือบุญฮิวเขียวเนี่ยใส่ชุดโอเคแดง ไอ้นี่แน่เลยผมว่าเขาน่าจะกินหลบหลีกมาแน่เลย เอาไงดีเรา เล่นบุญฮิวเขาก่อนไหมผมว่าเล่นบุญฮิวเขาก่อนแล้วกัน ถอนตั้งท่าไป ไม่เอา เอาไปนี้แล้วก็ ตีนี่ไปแล้วก็ ตีเป้าเดี่ยวไปแล้วกันนะหวังว่าจะตาย โอเค โหถึกเกิน ทำไมบุญฮิวเขาถึกจัง เอ้ยถึก เกินโอ้โห เอาแล้วทีมเราไม่น่ารอดโอ้โห เรียบร้อย ตัวหลังนี่อลิซาเบธแน่นอน ผมว่ามันถึกเกินไปนะทีมนะเอาจริง เดินทางประดับดอกไม้
これは私が決めたことです。
ถ้าตีไม่เข้านี่คือยอมแพ้ได้เลย เรียบร้อยแพ้
下がっていてください。
เราก็มาเริ่มกับตาสุดท้ายกันเลยโอ้โหเนี่ยพอเปลี่ยนทีมมาก็อย่างเงี้ยเนี่ยตาสุดท้ายเนี่ยผมเปลี่ยนทีมกินเป็นหลบหลีกแล้วก็ ใส่อลิซาเบธเนี่ยอลิซาเบธแสงไม่ใช่แสงสิอลิซาเบธแดง SR เนี่ยมาเป็นตัว sup แทนนะครับผม ได้ดิเพื่อน นายเอางั้นเราก็เปลี่ยนได้เหมือนกันเพื่อน เราก็ตีไปเลยแล้วกัน โอเค เนี่ยพอเปลี่ยนทีมมาเนี่ยไม่เจอเทียเฉย
これは私が決めたことです。
โอ้ <laughs> ไม่ตายด้วย จบแล้ว สัตว์ไป โอเค การ์ดยังดีอยู่นะฮะ ห้ามใช้ debuff ใช่ไหมอ๋อแต่เรากินลบหลีกใช่ปะ ลบ debuff เราก็ เดี๋ยวนะ อันนี้ตายแล้วทำอะไรได้ <laughs> ลืม เมื่อจะถอนเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดพวกพ้องและฟื้นฟู และเพิ่มเกียรติ2จุดเหรอ อ๋อ ชิบหาย จบแล้วนะฮะ ถ้าเราแพ้ก็ GG
これは私が決めたことです。
โอเค แต่ดูทรงเราน่าจะไม่รอด
下がっていてください。
<laughs> เพิ่มเลือดเต็ม ปิ้ง เรียบร้อย ขั้น3ถ้าเรารอดอะนะเพื่อนนะ เฮ้ย Destruction Bolt <laughs> เกือบไม่รอด โอเค โอ้โห ลุ้นใจจะขาด โอเค เราก็ยังรอดอยู่นะฮะ โอเค เอาคืนเพื่อน เอาไปกิน วาคิลี่สไตล์ ลีลาบุญฮิว โอเค เจอวาคิลี่สไตล์ไปสวรรค์เลยราชาปีศาจ ก็ เป็นไงกันบ้างครับ 5 ตาที่ลงให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมว่าไอ้รอบสุดท้ายที่เปลี่ยนเนี่ยคือทีมเนี่ยถึกขึ้นมากเลยนะ ผมว่า หรือเราจะไม่ใช้ดัตแล้วไปใช้อลิซาเบธเป็น sup ดิ อลิซาเบธ ผมว่าก็ดีนะ มันดูทำให้ทีมถึกขึ้นแบบเยอะ เยอะ เยอะมากๆเลยฮะ เนื่องจากอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของอลิซาเบธตัว SR เนี่ยมันดีนะครับ สำหรับวันนี้คลิป PVP Chaos ก็ประมาณนี้นะครับ หรือใครมีทีมไหนที่มัน ดูเก่งกว่าทีมนี้ หรือว่า damage แรง หรือว่าถึกกว่าทีมนี้ก็สามารถแนะนำใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ